พงศาวดารภูตเทพตอนที่ 477 พวกเขาทั้งหมดต่างตายในบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์หม่านช้าและหม่านหยินต่างเป็นผู้ที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรและหากพวกเขาร่วมมือกันพวกเขาก็จะเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจะต่อกรได้แล้วนี่เขาตายได้ยังไงกันเจ้าเด็กนั่นเป็นใครบุตรศักดิ์สิทธิ์ข้าได้ตรวจสอบตัวตนของเจ้าเด็กชายคนนั้นแล้วเจ้าเด็กนั่นเป็นใครกัน จากที่ข้าได้ตรวจสอบมาบุคคลนี้นั้นมีชื่อว่าอสรพิษสีชาติเขานั้นถูกส่งให้ไปดูแลโลกใบเล็กสีฟ้าและเขาน่ะเพิ่งกลับมาที่นิกายได้ไม่นานอสรพิษสีชาติเขาเป็นผู้ฝึกตนอยู่ในระดับไหนกันจากการตรวจสอบเขาอยู่เพียงแค่ระดับชะตาสวรรค์เท่านั้น เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือยังไงกันมันจะเป็นไปได้ยังไงกันการเดินทางไปยังโลกใบเล็กสีฟ้านั้นจะทำให้พวกเจ้ายกระดับได้แบบนี้เสียของชะมัดข้าไม่เชื่อว่าเจ้าเด็กนั่นจะอยู่ในนั้นได้ตลอดไปเมื่อหมดเวลาทุกคนจะถูกส่งออกมาและเมื่อถึงตอนนั้นข้าจะลอกผิวหนังของมันและหั่นมันเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอน เนี่ยหลี่เจ้ากำลังดูดซับเปลวเพลิงของบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นี่สินะพลังของมันนั้นบริสุทธิ์และพิเศษมากและเมื่อเนี่ยหลี่ก้าวหน้าขึ้นมันก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยหลี่เองก็ดูดซับพลังบางอย่างของบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆตัวเขารัศมีของบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั้นเปรียบเสมือนกับหินลาวาแขนและขากระดูกทั้งหมดถูกไฟไหม้มีข่าวลือว่ากันว่าเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั้นมีพลังของบรรพบุรุษที่สามารถสืบย้อนได้ซึ่งสามารถเปิดใช้งานพลังที่เก่าแก่ที่สุดในสายเลือดของเผ่าอสูรและวิญญาณอสูรได้ไหนข้าขอลองดูหน่อยสิการย้อนพลังของบรรพบุรุษนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ เนี่ยหลี่ระดับวิถีมังกรระดับที่ 4 ระดับพลังยุทธของข้าติดอยู่ในช่วงเริ่มต้นของระดับวิถีมังกรและภายใต้บ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นี้ข้าได้ทะลวงเข้าสู่ระดับที่ 4 ไม่แปลกใจเลยที่ซวนหมิงจะมาที่นี่ด้วยตนเองด้วยพลังของบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่เพียงแต่จะสามารถกระตุ้นพลังโบราณในร่างกายได้แต่ยังสามารถขยายห้วงทะเลวิญญาณได้อีกด้วย เฮ้ยมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวเจ้าเด็กนั่นพัฒนาไปอีกขั้นแล้วหากสิ่งนี้ดำเนินต่อไปทันทีที่ภาพวาดหมื่นแม่น้ำขุนเขาถูกควบคุมโดยเขาอย่างสมบูรณ์ข้าเกรงว่าแม้แต่พระราชวังนี้ก็จะไม่สามารถปกป้องข้าได้บัดซบสิ้นดี เราทำได้เพียงแค่จับตามองดูร่างของคนคนนั้นเท่านั้น รอดูกันต่อไปอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากมายอีกณ บ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ท้องฟ้าเบื้องบน ทำไมจู่ๆพลังแห่งเปลวเพลิงถึงแข็งแกร่งขึ้น แม้จะเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ผมของข้าน่ะถูกไฟไหม้แล้วนะฮึมันคือ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตอนที่ 477 นะครับ นึกว่าวันนี้จะไม่มาแต่ก็ยังมาให้นะครับ โอเค คืนนี้ผมอยู่รอนะครับ ไม่เสียป่าจริงๆ ปกติถ้าผมไม่ได้อยู่รอนะครับ ก็คือมาทำอีกทีให้ก็คือวันเสาร์แต่วันนี้อยู่รอก็เลยได้ดูเลย ยังไงไว้เจอกันอีกทีกับวันพรุ่งนี้นะครับ กับเรื่องราชันนักอัญเชิญวิญญาณนะครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ